อุ้ยอุ้ยอย่าเท่ามือเลยอ่ะ
โอ้โห
ใส่บิ๊กบิ๊ก เดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Eddyธนุพงศ์และก็ลูกบ่าวไอเมดครับ
ครับ
วันนี้อยากกินอย่าง หืม <laughs> ปูครับนี่ ตัวใหญ่ๆกิมใหญ่ๆเลยครับ นี่ เหลือไว้ลูกอยากให้พ่อทำอย่างก็ ผัด
ปูผัดผงกะหรี่
ผงกะหรี่
ครับ
<laughs> ผัดผงกะหรี่ปูแน่ ได้เลย นะเดี๋ยวจัดให้ครับผม
ครับ ตัวนี้ก่อน
เอาแปรงฟันขัดครับขัดทำความสะอาดปูครับ ที่มันเป็นโคลนเป็น ขี้ดินนะครับ ทำความสะอาดปูครับนี่ตัดแต่ง เรียบร้อย นี่ครับกระเทียมก็เรียบร้อยแล้วไปเรามาทำกันดีกว่าครับ หิวข้าวขนาดแล้วครับ
ครับ
รอแป๊บหนึ่ง ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมเจียวกระเทียมก่อน หอมหัวใหญ่ ปู
ว้าว
เติมน้ำครับ ใส่พริกเผาลงไปครับ
เผ็ดไหม
ผงกะหรี่ครับ ปรุงรสเลยครับน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสครับ น้ำตาลครับ นมครับ
ว้าว
น้ำเริ่มแห้งแล้ว ใส่ไข่สัก2 ฟองเนาะ
ครับ เอาแบบจุกๆเลย อิ่มๆเลยพอ โอ้
อ้าว
ว้าว ทำไม อู้ อู้
เด็ดไหมเด็ดไหม
เด็ก
ใช้ต้นหอม
น่าอร่อย
เรียบร้อยแล้ว
อะไร
พริกไทยสักหน่อย
ที่ไทยเหรอ
โอ้นี่ครับ ลูกๆได้แล้ว
อุ้ย ว้าว อู้
จ้ะ
ว้าว
นี่หน้าตาสวยไหม
สวยครับ
ย่า นี่ครีมมันครีมมัน
ดีค่ะ
อย่า ดูครับโอ้โหครีมใหญ่ๆ เอา วัตถุดิบจากท้องนาเนาะ <laughs> มารังสรรค์เป็นเมนูไฮโซนิดหน่อย
หอม
ครับกินได้ลูกสบายมาก ดูกินกับข้าวนึ่งนะครับลูกข้าวนึ่งเนาะ
เยอะเกิน
เด็ดก่อน
ครับ
กิมใหญ่ๆเลยนะ ตรงนี้เนื้อมันก็มีนะลูก ดูดเลย
อร่อยครับ
ชอบอี้เดียว ถ้าวันศุกร์วันเสาร์เนาะ วันที่ ไม่ได้ไปโรงเรียนอ่ะเดี๋ยวเอาก้อยไปซ่อแฮมเนาะ ครับ เดี๋ยวแตะเมนูวันนี้ <laughs> ขอตัว ลาคุณผู้ชมกินปูนาผัดผงกะหรี่ก่อนครับเลยค่ะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นเมนูอย่างก็คอยติดตามนะครับผม
ครับ
ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับกับเมนูอย่าง
กับเมนูปูนาผัดผงกะหรี่ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ มาเลย